นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Honda XR-V ไมเนอร์เช้นจ์ เปิดตัวแล้วกับราคาเริ่มต้นที่ 572,300 บาท เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับรถ Honda XR-V ที่ล่าสุดนั้นได้มีการเปิดตัวในประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Honda XR-V ไมเนอร์เช้นจ์ ซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ที่แตกต่างจากตัวที่ขายโดยทั่วไป ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร และเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร สำหรับราคาในแต่ละรุ่น 1.5 ลิตร Classic Edition ราคา 127,900 หยวน หรือประมาณ 572,300 บาท 1.5L Classic Edition CVT ราคา 132,900 หยวน หรือประมาณ 594,000 บาท 1.5L Comfort Edition CVT ราคา 139,900 หยวน หรือประมาณ 626,000 บาท 1.5L Deluxe Edition CVT ราคา 147,900 หยวน หรือประมาณ 648,000 บาท รุ่น 220 Turbo 220 Turbo Comfort Edition CVT 145,900 หยวน หรือประมาณ 639,000 บาท 220 Turbo Deluxe Edition CVT 158,900 หยวน หรือประมาณ 696,000 บาท 220 Turbo Ultimate CVT 175,900 หยวน หรือประมาณ 771,000 บาท เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 131 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 155 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ CVT และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 220 เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 174 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ CVT และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ส่วนชาวไทยเรานั้นก็คงอดเป็นเจ้าของได้อย่างเช่นเคย